สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้สะพานใหม่นะครับ บ้านวังห้าง นะครับ สวยนะครับน่าท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่เขตตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับ ดูนะโอ้โหน้ำสวยมากเลยนะครับ ท่องเที่ยวได้นะครับ มาท่องเที่ยวได้นะครับ สะพานวังห้างนะครับ อยู่ที่ตำบล นาแขมนะครับ อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะพี่นะครับ นะ สะพานบ้านวังห้างนะครับ สวยนะครับใส่ใหม่บรรยากาศดี ดีมากเลย นะครับ อนุญาตมา ตอนบ้านวังห้างสวย บรรยากาศดี นะครับบรรยากาศดีดีนะครับบ้านวังห้าง เป็นน้ำนะครับเราท่องเที่ยวได้นะครับ ตกปลาได้นะครับ ตรงนี้ นะครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ทิวทัศน์สวย